เรียกได้ว่าเป็นดราม่าไม่หยุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้ารถถังจิตรเมืองนนท์หลังจากที่เจ้าตัวตกตาชั่งครั้งที่ 2 จนทำให้เสียเข็มขัดแชมป์ไป หลังจากเอาชนะจาคอบสมิธไปอย่างขาดลอย จบเกม เจ้าตัวได้โพสต์ข้อความน้อยเนื้อต่ำใจมาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ผมเป็นตัวของตัวเองในรูปแบบนี้จะรักจะเกลียดก็อยากบอกว่าชอบแบบนี้ ต่อด้วยโพสต์ที่ 2 วันเวลาผ่านไปคำพูดคงไม่สำคัญเหมือนวันแรกแน่นอน ความผิดพลาดไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ นอกจากก้มหน้ารับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น มาต่อด้วยโพสต์ที่ 3 กันเลย ชีวิตที่ผมชกมวยมา ผมไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเลย ผมไม่ใช่นักมวยที่เก่ง ผมแค่รักษามวยไทยและส่งเสริมมวยไทยให้ไกลที่สุดเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้ อย่าเอาผมหรือนักมวยคนอื่นมาเปรียบเทียบกันเลย ทุกคนล้วนมีความเก่งของแต่ละคน และทุกคนก็เต็มที่กับคำว่ามวยไทย รบกวนสื่อบางครั้งก็ทำข่าวให้ดีหน่อย วงการมวยจะได้อยู่ให้คนรักนานๆ ก็พยายามสื่อให้ดี อย่าเอาแต่สนุกยอดไลค์แฮชแท็กฝากไว้ให้คิด ถึงตอนนี้รถถังก็ได้บินกลับตรังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับหวานใจน้องไอด้า โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ รู้ก่อนใคร เกี่ยวกับวงการมวย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง RUN วงการ Official ไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย